สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนอ อีกหนึ่งคันนะครับ Honda Wave 110 110 cc นะครับ รถเดิมๆเลยครับ ยางใหม่ขอบใหม่ครับผม เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดปีเดียว ภาษีขาดปีเดียวนะครับ เครื่องดีครับ ไม่เยิ้มไม่หอนนะฮะ รถใช้งานปกติครับผม เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ สีสวยเลยครับคันนี้สีสวย ยางใหม่ครับ ขอบใหม่ เครื่องไม่เยิ้ม รถน่าใช้ครับ เดิมๆครับ ซื้อไปคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ สตาร์ทมือด้วยนะครับ ที่สำคัญคันนี้สตาร์ทมือนะฮะ สตาร์ทมือและเท้าได้หมด เครื่องสมบูรณ์ด้วย สนใจนะครับ 089 ครับ 479 ครับ 1684 ฮะ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 นะครับ สนใจโทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองราคากันได้นะครับพ่อค้าใจดีครับ โทรมาเลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะฮะ โอเคครับ เราลองสตาร์ทมือฟังกันนะครับ สตาร์ทมือครับใช้งานปกติครับ เครื่องเดิน นิ่งๆครับ เครื่องดีครับ เกียร์ดีมากครับคันนี้ใช้งานปกติครับ ไมล์ไม่แตกนะฮะ ไมล์ไม่แตกชุดสีสวยครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยภาษีขาดปีเดียวเลยนะครับ แค่ปีเดียวชุดโอนครบ ย้ำนะฮะ110นะครับคันนี้ 089 479 1684 ครับ พงลำลูกกานะครับโทรมาเลยนะครับ ยินดีครับ ยินดี แต่ดังครับ ไฟไม่ต้องกลัวครับ ติดหมดครับไฟติดนะฮะสว่างดูไม่ชัด โอเค ขอบคุณมากครับ